สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชนานะคะ วันนี้โค้ชนามีคำถามว่าสภาวะอารมณ์ที่งดงามสำคัญอย่างไรในความสำเร็จของคุณ อยากรู้ไหมคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า เราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่สำเร็จได้ด้วยการที่เราต้องลงมือทำ แต่คงไม่มีใครเคยบอกคุณใช่ไหมคะว่าการลงมือทำอย่างเดียว โดยสภาวะอารมณ์ไหนก็ได้นั้นสำเร็จยากค่ะ ถึงแม้ว่าจะสำเร็จแต่คุณจะไปพบกับปัญหาหรืออุปสรรคอย่างอื่น คุณลองฟังตัวอย่างที่โค้ชนากำลังจะอธิบายให้คุณฟังนะคะ เล่าให้คุณฟัง สมมุติว่ามีมิสเตอร์เอ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจ แล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำอยู่ทุกๆวันก็คือเขาต้องออกไปทำงานค่ะ การเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน เขาเจอกับปัญหาอุปสรรคที่ทุกๆคนเหมือนกันที่ต้องพบค่ะ ก็คือรถติดค่ะ การจราจรที่ไม่เอื้ออำนวยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเราอยู่ในเมืองหลวงค่ะ แต่ว่ามิสเตอร์เอก็รู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทำใจไม่ได้ค่ะ หงุดหงิดค่ะ บ่นค่ะ แล้วก็รู้สึกแย่ตลอดทางเลยค่ะ แล้วก็บ่นว่าทำไมกรุงเทพถึงไม่ดีขึ้นสักที เขาไปด้วยสภาวะอารมณ์ไหนคะตอนนี้ เครียดค่ะ ทุกข์ค่ะ คุณพอจะเดาออกไหมคะว่าพอไปถึงที่ทำงานแล้วมันต้องเจอกับอะไรบ้าง ถ้าวันนั้นโชคดีไม่มีปัญหาก็แล้วไปนะคะ แต่ปรากฏว่าไปถึงที่ทำงาน ปรากฏว่าเขาเจอปัญหาเรื่องโดนลูกค้า complain ค่ะ มิสเตอร์เอรู้สึกยังไงคะตอนนั้น ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เรียกลูกน้องมาต่อว่าค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วก็โทษนั่นโทษนี่ตลอดทางค่ะ อาจจะเรียกลูกน้องมานะคะ ว่าให้ช่วยกันทำให้มันดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วสำเร็จไหมคะ อาจจะสำเร็จนะคะ อาจจะแก้ปัญหานั้นได้ค่ะ แต่มิสเตอร์เอเสียอะไรไปแล้วนะคะ เสียความรู้สึกที่ดีๆ ที่ลูกน้องจะมีให้อะค่ะ และหลังจากทำงานเสร็จกลับที่ทำกลับจากที่ทำงานมาถึงบ้าน มิสเตอร์เอก็ยังหงุดหงิดอยู่ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าการจราจรจากที่ทำงานมาบ้าน มันก็ไม่ได้แตกต่างกับตอนที่จากบ้านไปที่ทำงานเลยค่ะ พอกลับมาถึงบ้าน เห็นหน้าภรรยา ก็คงหงุดหงิดกับภรรยาเหมือนกันนะคะ วันนั้นทั้งวันเขารู้สึกว่าชีวิตมันชุ่มยุ่งยากแล้วมันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ และเผลอๆก็อาจจะได้ทะเลาะกับภรรยาด้วยนะคะ แต่ลองมาดูนะคะว่าถ้าเกิดเราไม่มีชีวิตแบบมิสเตอร์เอ แล้วมาเป็นชีวิตแบบมิสเตอร์บีจะเป็นยังไง ตัวอย่างมิสเตอร์บีค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา เขาทำอะไรคะ เขานั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิสิบนาที เพื่อให้ตัวเองสงบ หรืออาจจะละหมาดถ้าเป็นมุสลิมนะคะ และหลังจากนั้น เขาก็มีโอกาสได้ลงมาทานอาหารเช้าที่ภรรยาเตรียมให้ แล้วเขาก็ชื่นชมภรรยาค่ะว่าขอบคุณมากที่เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ผม มันช่างวิเศษจริงๆ เขาออกจากบ้านไปด้วยความรู้สึกแบบไหนคะ สบายอกสบายใจค่ะ อยู่ในสภาวะงดงาม แล้วการเดินทางจากบ้านไปที่ทำงาน ไม่ต่างจากมิสเตอร์เอค่ะ เพราะเราอยู่ในเมืองหลวงต้องเข้าใจนะคะ การจราจรมันต้องติดขัดเป็นธรรมดาค่ะ แต่มิสเตอร์บีไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดเหมือนมิสเตอร์เอนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะเขาอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่งดงาม เขาตระหนักรู้ค่ะ เขาเข้าใจสถานการณ์ค่ะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือ หาสิ่งดีๆฟังค่ะ ฟังข่าว ฟังสาระดีๆ ฟังอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นประโยชน์กับสติปัญญาและสมองของตัวเอง หรืออาจจะเปิดเพลงค่ะ เพื่อให้ใจสบาย เมื่อไปถึงที่ทำงาน เขาก็ได้รับรายงานจากลูกน้องค่ะ ว่าเขาถูกลูกค้า complain สิ่งที่มิสเตอร์บีทำอะไรคะ ไม่ได้ตำหนิลูกน้องค่ะ เรียกประชุมทันทีค่ะ แล้วก็บอกกับลูกน้องว่าเรามีสิ่งที่ท้าทายแล้วนะคะ เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา ใครมีความคิดดีๆนำเสนอกันมาเลยค่ะ แล้วเขาก็รับฟังลูกน้องทุกคนนะคะ แล้วก็นำเรานำสิ่งที่ลูกน้องเขาได้นำเสนอนั้น มาทำการแก้ไขปัญหาค่ะ สำเร็จลุล่วงไหมคะ แน่นอนค่ะ สำเร็จลุล่วง เช่นเดียวกันกับมิสเตอร์เอค่ะ แต่สิ่งที่ต่างกันนั่นคืออะไรคะ สภาวะอารมณ์ที่งดงามของเขา เขาสามารถทำให้ลูกน้องอยู่ในสภาวะอารมณ์เดียวกันกับเขาได้ค่ะ ทุกคนถึงได้กล้าแสดงออก ทุกคนถึงได้กล้าที่จะเสนอแนะไอเดียต่างๆ ช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ และเมื่อมิสเตอร์บีกลับถึงบ้านเกิดอะไรขึ้นคะ แน่นอนค่ะ เขาต้องกลับไปบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม ที่เขาได้ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ถูกไหมคะ เมื่อเขาไปเจอหน้าภรรยา เขาก็ต้องยิ้มให้ภรรยาค่ะ ฉะนั้นบรรยากาศภายในบ้านเป็นยังไงคะ ไม่ต้องเดาเลยค่ะ อบอุ่นค่ะ คุณอยากมีสภาวะแวดล้อม คุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนคะ แบบมิสเตอร์เอหรือมิสเตอร์บีคะ โค้ชนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่เคยมีชีวิตแบบมิสเตอร์เอ เป็นระยะเวลาเกือบสามสิบปีค่ะ ที่โค้ชทำธุรกิจ แต่ว่าถามว่าทำไมโค้ชอยู่ๆถึงได้เข้าใจชีวิตตอนนี้มากขึ้นคะ เพราะว่าเมื่อหนึ่งปีที่แล้วค่ะ ที่ผ่านมา สถานการณ์โควิดทำให้ธุรกิจของโค้ชต้องหยุดลงค่ะ เพราะว่าโค้ชทำธุรกิจท่องเที่ยว <laughs> มาเลยทำให้โค้ชมีเวลาค่ะ จริงๆถามว่ามันก็วิกฤตก็คือโอกาสนะคะ ก็คือเอาเวลาที่มันวุ่นวายวุ่นวายเนี่ยค่ะ มาศึกษาศาสตร์แห่งความสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสได้รับการโค้ช ก็เลยทำให้โค้ชสามารถที่จะเข้าใจว่าสภาวะอารมณ์เนี่ยแหละค่ะ คือเคล็ดลับของความสำเร็จอันดับแรกๆเลยที่หลายๆคนไม่รู้ คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ แต่มีคนแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รู้ กูรูระดับโลก คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกท่าน รู้หมดเลยค่ะ โค้ชมีโอกาสได้โค้ช แล้วก็ได้เรียน จนได้รับใบ Certificate Millionaire Success Coach แล้วโค้ชเองก็มีโอกาสได้มีโอกาสได้มาโค้ชคน แล้วก็ได้สามารถทำให้ผู้คนที่มีโอกาสได้มารับการโค้ชกับโค้ชนาเนี่ย เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาค่ะ จากสภาวะอารมณ์ที่เป็นลบ หรือถ้าดีก็อยู่ที่ประมาณระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นถึงได้มาถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ภายระยะในระยะเวลาของการโค้ชแค่ สาม ครั้ง ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้หมด เดี๋ยวโค้ชจะนำตัวอย่างมาให้ดูหลังจากที่จบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยโค้ชนาอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้สิ่งดีๆ แล้วโค้ชเนี่ยจะนำสิ่งดีๆเนี้ยมานำเสนอ เพียงแต่ขอให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับที่จะฟังคลิปดีๆนี้ต่อไป แล้วโค้ชก็มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับทุกท่านด้วยนะคะว่าถ้าหากว่าตอนนี้ท่านใดสนใจอยากจะได้รับการโค้ชฟรีอย่างน้อยหนึ่งครั้งจากโค้ชนา ติดต่อเข้ามาเลยนะคะที่ แอด ไลน์ ไอ ดี at success life ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะกดเอ่อเขียนรายละเอียดเอาไว้ในคอมเมนต์นะคะ ท่านไหนที่สนใจก็โค้ชนารับโค้ชฟรีให้ สิบ ท่านนะคะ สิบ ท่านแรกเท่านั้นที่ติดต่อเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line ไอ ดี at success life ค่ะ หรือติดตามโค้ชนาได้นะคะที่เฟซ เอ่อ เพจ Facebook Success Life by โค้ชนาค่ะ หรือที่ YouTube โค้ชณา กฤษณาค่ะ แล้วโค้ชนาจะมาอัปเดตไอเดียดีๆ ข้อความดีๆนี้ให้นะคะ พยายามจะทำให้ได้อาทิตย์ละสองครั้ง อันนี้ อันนี้ถือเป็น อี พี แรกนะคะ แล้วก็ติดตามกันใน อี พี ถัดๆไป ขอบคุณที่ติดตามฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูปาเองนะคะ ค่ะ ก็จากที่ได้เรียนได้โค้ชกับโค้ชนามานะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเยอะมากนะคะ ได้เรียนรู้ได้คือแบบได้ปล่อยวางแม้กระทั่งตัวเองนะคะ ปล่อยวางก็คือการปลดปล่อยตัวเองไปสู่อิสรภาพนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือรู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ มีความสุขมาก แล้วก็ครอบชีวิตครอบครัวเนี่ยก็คือราบรื่นขึ้น ยกระดับขึ้นเลยนะคะ คือแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ก็คือแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณโค้ชนามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ